โอเคทุกคน เราจะมารุยกับพี่วี วีบางกรวย คลิปนี้เอาลงเลย
เออ
ไม่ต้องห่วง
กด skip ได้ปะวะ
ไม่ได้ไปเราถึงแล้ว
ใส่หูฟังก่อน
เอาทุกคน
อ๋อแบบนี้ แป๊บนึงนะซอขอใส่หูฟังก่อน
ได้เลยภาพสวยมากทุกคน ภาพอย่างสวย
รู้สึกค่อนข้างแหลกเลย
เอ้ยปรับภาพเลย เฮ้ย
ตอบลูกไหนนะ
เดี๋ยวก่อน คนเปิดเพลงเออ
ฮะ
ไม่จริงอัดคลิปมันจะลิขสิทธิ์ปะ ลิขสิทธิ์เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงบอทฮะเดี๋ยวปิด
ไอเอา เออว่ะ
เดี๋ยวปิดเสียงบอทเองไม่เป็นไร
ปีกันปีกัน
ไม่เป็นไร ปิดเสียงบอทเองไอ้น้องไป let's go bro ข้างหน้าเป็นไซส์สิบเก้า เก็บปืนไว้
เอ้า เหี้ยหูฟังกูไม่ติด
อันนี้คือ ล็อก ล็อกผู้ต้องหา ตรวจสอบกระสุน คุณมีเจ็ดแม็กสามสิบกระสุนยังอยู่ในรังเพลิง เฮ้ยในแม็กสิ โอเค G รักษาแผล F สัมพันธ์ Z อะไรแล้วนะ Z can weapon
เฮ้ย
ได้ยังพี่ พร้อมยังพลทหาร
โอ้โหแล้วครับจ้า
โอ้โห The slow motion
เอ้ยเอ้ยเดินมาก็แจ็คสัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้เดี๋ยวผ่านข้างหน้าไปก็หายนี่ละ หายแหลกละ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
ยาอันสมจริง
เฮ้ย เอาเรามาตรวจสอบประตูด้านหน้าก่อนเปิดได้หรือเปล่า มีเสียงเตือนภัยจากด้านใน กดปุ่มแล้ว นี่คืออัลฟาศูนย์ศูนย์ ประตูหลักใช้งานไม่ได้ มา
ก็ไปไหน
มีการล็อกจากภายในปะเราต้องเข้าทางนี้ ประตูอยู่ทางซ้าย อยู่ใกล้ๆค้นหาและดำเนินงานต่อ ไปเลยพี่วี บุกกันเลย
เปิดไงอ่ะ
ตัว F ไปเข้าไป เช็คขวาด้วย ระวัง
อยู่ นี้เดินเป็น
เฮ้ย
บาง
เฮ้ยเอ้ย มันอยู่กันเยอะมาก
ข้าศึกอยู่เต็มเลย ออกก่อน รีโหลด
มีกุญแจมือด้วย
เอากุญแจมือใส่พวกไอเนี่ย นั่นเขาเรียกว่าอะไรวะ นักวิทยาศาสตร์ ตาย เคลียร์ไหม เคลียร์ มาเลย กระสุนดิ เหลือยี่สิบนัด อยู่ในแม็ก เหลือหกแม็ก โอเค
นี่นี่มีมีกระมีกระสุนตรงนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ย สวยเลยสิ
เนี่ยเนี่ยมา
โอเค ไป ไปกันต่อ
เอมมี่
มา พี่บีพร้อมบอกเดี๋ยวฉันเปิดประตูให้
ฉันพร้อมแล้ว
โอเค สามสองหนึ่ง
บ้องโดนยิงตายห่า
นะมี
ห้องนี้เคลียร์ มาเลย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังวี
โอ้ยต้นนี้
ข้างหลัง
ต้นนี้ช่างเพลินจริงๆไหน
จับไอ้นี่นะ
เฮ้ย
มันแอบอยู่นี่เอาใส่กุญแจมือมัน
จับเอง ไอ้กระจอก
ใส่กุญแจ
โดนกู
ใส่กุญแจเลย
นั่นแหละเหี้ย
เออยิงเลยเออ
เหี้ยไอ้สัตว์
ยิงทำไมมันเป็นผู้
<laughs> เอาตายด้วยไอ้เหี้ย
มันเป็นผู้บริสุทธิ์เอา ชิบหายแล้วพี่บี
โอ้ ผมทำงานได้ดีไหมครับจ่า
ยอดเยี่ยมจริงๆไปเข้าไป แต่คนหน้าไม่เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะตกเรา
<laughs> ได้
เดี๋ยวเราจะตกงานกันหมด
กดปุ่ม
ไปเราต้องไอ้นี่ก่อน
ต้องอะไร
นี่ไงเปิดปุ่ม
ตามหาความจริง
เราต้องไอ้นี่ฉีดยาก่อนเขาเรียกว่าไม่ใช่ฉีดยาดิล้างทำความสะอาดร่างกาย
กดปุ่มไม่ติด เอ้ยฆ่าเชื้อเหรอ
ใช่แล้วฆ่าเชื้อ เมื่อกี้คุณผ่านมุ่งหน้าไปที่ห้องควบคุมและใช้งานระบบอัตโนมัติเอ้ย ไอ้น้อง
กูฆ่าเชื้อด้วยอะไรอ่ะออกเนี่ย
นี่ไงมันจะมีเป็นละอองฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยฆ่าเชื้อเหี้ยด้วยพีเอ็มสองจุดห้าเนี่ย
เอ้ยพูดเล่น เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ้ยนี่ไง
เฮ้ยทางขวาวี เฮ้ยเฮียแม่งยิงตัวประกัน ไอ้เด็กเฮีย
ชินี่มึงโดนกูเอ้ยกูเห็นตัวประกันลอยได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 จับให้เดี๋ยวจับให้ โอ้
เอ้า
เดี๋ยวจับเอง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวจับเองเดี๋ยวจับเองเรียบร้อย จับอะ
จับเลยจับเลยเดี๋ยวปืนลั่น
โอเคข้างในมี โจรอยู่ข้างใน ผู้ต้องหาหลบหนี ระวังด้วยจะ
โอ้ยโอ้ย ทำไมกดยิงไม่ติดวะ
เฮ้ยทหาร จากที่ไหนทหารจากที่ไหนวะน่ะไม่ใช่ทหารเรา
พันยาอยู่
ไม่ใช่ทหารเราพวกนี้ฆ่าได้เลย
พัน
ขอเช็คกระสุนก่อน เหลือ ยี่สิบสองนัด ข้างหน้า ทางซ้าย เคลียร์ขวาเคลียร์ ทางสะดวกมาเลยจ้า
โอ้ย
เปิดลิฟต์ลงไปชั้นล่าง กระสุนเต็มสามสิบนัดเจ็ดแม็กเลยเจ็ดแม็กสำรอง ไป
ขึ้นลิฟต์
พอพอแล้วลงเลย ข้างล่างเหมือนจะต้องเจอ เอส ซี พี ไอหมาที่มันมองไม่เห็นอ่ะเราต้องเงียบๆ
โอ้ย เจอ
ลิฟต์ตัวนี้จะพาเราส่งไปที่ข้างล่าง
เอส ซี พี ระดับสูงใดๆที่มีอยู่ในเว็บไซต์ได้หรือไม่
มันกำลังจะแจ้งกำลัง กำลังแจ้งว่า เอส ซี พี อยู่ในเขตกักกันอะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นการแจ้ง
ตามทึกเรื่องอะไรแบบนี้โอ้ย อยากเจอ เอส ซี พี นั่นน่ะไอไอตัวที่ต้องมองเหมือนตลอดอ่ะ
เอ้ย อาจจะได้เจอนะ
รู้สึกตัวเกมมันไม่ได้ใส่หมาเปล่าวะ
หันหลังหนีเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันมีด่านสี่ที่มันยากๆที่มันใส่เล่นยากอยู่อะ
เอสซีพีเก้าสามเก้า
ยอมยอม
หืม
หันหลังเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
เรายิงใส่เรายิงดับไฟได้นะ
ยิงดับไฟได้เหรอ
ใช่
รู้สึกว่าด่านสี่จะเจอชายไกลนะ แล้วด่านสี่ก็ยากอยู่ด้วย
อ๋อ เดินเบาๆนะ ระวัง เราต้องหมอบเอาพี่บี ข้างหน้า
ย่องย่อง
ใช่ ระวังด้วย
มืดมาก
หากคุณถูกไล่โดย เก้าสามเก้า คุณสามารถยิงแสงและจะเปลี่ยนเส้นทางการ อ๋อ ยิงหลอดไฟล่อมันได้ ระวังด้วย
เอ้ยรู้สึก
ซ้ายมีซอย
รู้สึกชั้น
ไปไหนพี่บีทางนี้
รู้สึกชั้นล่าง
ทางนี้ ทางนั้นตัน
ไหน
ถ้าจำไม่ผิด ทางนี้ทางซ้าย
อ้าวเหรอ
ใช่
เฮ้ยเจอมีเตียงด้วย
โอ้ย ระวังด้วย
ปาขึ้นเตียงกันสอง
เฮ้ย ใจเย็นพี่ เดี๋ยวเราอยู่ในภารกิจอยู่จ้าใจเย็นๆ
เอ้ยโอเคครับผู้หมวด
ไปพันยาก่อน รู้สึกเจ็บเล็กน้อย แต่ก็ต้องพันไว้ก่อน ยาสามกล่อง น่าจะได้อยู่
แบบแบบ
ข้างหน้า
แล้วแข็ง
ทางซ้ายเคลียร์
เอ้ยมี
ขวาเคลียร์
รถเข็นเอารถเข็นไปได้ปะวะ
เฮ้ย
ไม่ได้ เอ้ยทำไมไฟสีแดง ห้องเชือดวะเนี่ย
ข้างหน้า เป็นห้องโถงขนาดกว้าง เฮ้ย มีเสียงคน
รู้สึกชั้นล่างจะลื่นจะลื่นกว่าชั้นบนนะ
มีเสียงคนระวังด้วย
ไหนเราทำอะไร
ข้างหน้ามีเสียงคน มัน เอส ซี พี ตัวนี้สามารถปลอมเสียงเรา เสียงคนได้
พอดีไม่ได้เปิดเสียงเกมมาเปิดแล้วนึง
ข้างหน้ามี เอส ซี พี หนึ่งตัว วีต้องเข้ามานะ
กำลังไปครับผู้หมวดเราจ่าด้วย
ห้องนี้เปิดได้เปล่าวะ
ตามมาจ่า จ่ามาอยู่มุมห้องตรงนี้ เราต้องยิงไฟล่อมัน เพราะมันขวางทางเราอยู่
จ่าร้อยตี
เอ้ย
เดี๋ยวยิงล่อไฟก่อนนะ
เอ้ย ยิงมันไม่ได้
เดี๋ยวยิงไฟนะ
ร้อยตีกูโดนล
ยิงเลยเหรอ
นี่ไฟตรงทางซ้ายอะ
ยิงเลยไหม
เรียบร้อย แตกละ
ำไหนดูซิเพลงชิวชิว
เออ เห็นแต่ตูดที่ เอส ซีพี
มันเหมือนไอ้นี่
เอส ซี พี ตูด
เหมือนสเปิร์มเลยอ่ะ
<laughs> ไป ทางสะดวกแล้วมั้ง
ตัวสีขาวอ่ะใช่เลยอ่ะ
ข้างหน้า
มาทุกคนฟังเพลงชิวๆกันเถอะแปดชั่วโมง
ทางยาว
บางเงี้ยตอติดลิขสิทธิ์
<laughs>
ติดอะไรไม่ติด
ไม่ซอคลิปซอจะติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย
หายอ่ะไม่รู้ไงกูขึ้นมาก็แบบ
ไม่เป็นไรเบาเสียงบอทไปละเฮ้ยข้างหน้ามีผู้ต้องหาเดี๋ยวเราไปใส่กุญแจมือเขาก่อน
อืม
ระวังด้วยนะอุ้ย อุ้ยมือแม่งทะลุเข้ามาในนี้เลยวี เชี่ย
เฮ้ย
ไอสัตว์ ระวังนะ
โดนล่ำ
เรียบร้อย
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลพ่อมึงเฮ้ยไม่ใช่
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามของห้องมันยังไม่มา ไปเลย
ฮัลโหล
เชี่ยเอ้ยโดนฟันแม่งฟันทะลุกำแพงเชี่ย
ฮัลโหล it's me เปิดไมค์คุยได้วะ
เฮ้ยไม่น่าได้นะแบบ
มันอาจจะมีปุ่มเปิดไมค์ให้ก็ได้
เฮ้ย ไปจ้า ผมตามหลังคุ้มกันหลังให้ เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามีกี่ตัวข้างในนี้
จะมีเกิน ห้าตัว
เลยระวังตัวด้วย ทางขวามีอะไรไหม ห้องว่าง น่าจะเดินได้หรือเปล่าไม่แน่ใจไม่อยากลุกอะ
เหมือนกันไม่อยากลุกเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวแตก
ถ้าแตกไอ้แบบนี้แม่งไอ้นี่ได้ไงมันตายแล้วตายเลยอะ ยาต้องใช้อย่างประหยัดด้วยแม่งให้มาสี่กล่องไอ้เหี้ยคุยเหอะ
ใช่ใช้ไปแล้วสองอ่ะ
เดี๋ยวคุ้มกันให้
เฮ้ยมีห้องมีห้องมีห้อง
ทางซ้ายมีห้องทางขวาล่ะเดินไปเช็คก่อนนะ
ไปห้องก่อนไปห้องก่อนไหม
ทางขวาก็เป็นห้องเหมือนกันเอาไง เช็คคนละห้องเลยเหรอแต่ข้างหน้าระวังด้วยนะมองผ่านกระจกเอาคนละห้องเลย
จัด
มีคนอยู่ข้างในห้องนี้ กำลังร้องขอความช่วยเหลือ เป็นตัวประกันไม่ใช่ดินักโทษ จับกุม
อาจจะเป็นตัว
เฮ้ย
ตัวปลอมก็ได้
อะไรวีเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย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  โดนลุม
เฮ้ยไม่ไหวถอยออกมานะ กำลังไปกำลังไป รอก่อนก็รอก่อนจ้า เฮ้ย
โล อย่าโลพ่อมึง
ทำไม เฮ้ยโอ้โหแขนมันอยู่ตรงนี้เลย
เสียงปืนปะวะ
ใช่อย่างปืน
ดูก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยไฟดับเหรอข้างใน
ไม่ไม่รู้มันไม่ได้จำไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเต็มเลย
เอ้ยทำไมกูโดนยิงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวใจดังพันยาก่อน
ยากล่องสุดท้ายไอ้สัตว์มา เจอกู
ตายหมด หรือเปล่า ระวังทางขวาด้วย เดี๋ยวเช็คทางขวาให้ หมดไหมพี่
เอ้ยกดยิงไม่ติดว่ะ โอ้โหเสียงเหล็กดังเป้งเลยไอ้เหี้ย
ตาย เชี่ยพี่บีกูโดนยิง ข้างหน้ามีกล่องกระสุน คุณสามารถออกจาก เก้าสามเก้า ในปัจจุบัน อ๋อ เราออกจากอาณาเขตเอฟซีโต
ไอ้ติดตบเหี้ยคุยอะไรสัตว์ตายห่าไอ้เหี้ย
สาดยับเลย
เออ ตกใจเลือดเหลือหน่อยนึง
วิ ตายไหม
ตายโอ้ยภาพเบลอร์ภาพเบลอร์
เชี่ย
ภาพเบลอร์เดี๋ยวไม่ชัดเจน
แม่งเลือด เลือด ตาย โอ้ย เบอร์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 พันยาละ ต้องพันยา เหลือเลือด เหลือเลือดกล่องหนึ่ง เดี๋ยวข้างหน้านำเอง เดี๋ยวเดี๋ยววีตาย
ใส่ ใส่กุญแจมือให้ตัวเองได้บ่
ข้างหน้ามีไหม
แบบ ไม่รู้ไม่เห็นนะเขาตรงแล้ว
เช็คห้อง น่าจะเคลียร์ มาหาเขาสิ เจอการ์ดแล้ว คีย์การ์ดอยู่ตรงนี้
เอ้ยเหี้ยภาพเบลอร์เธอไม่ชัดเจนกันนะ
ไป พี่บีกูบาดเจ็บขั้นรุนแรง เคลียร์
กูอยากอยู่ห้องตรงนี้จริงๆเนี่ยเพราะมันลื่น
มาเลย
ไอ้เหี้ยกูอยากอยู่ห้องตรงนี้จริงๆเนี่ยเพราะมันลื่นอ่ะ ไอ้เหี้ยมันปิงแค่เก้าเก้าเองอ่ะห้องอื่นแม่งสามร้อยอ่ะไอ้เหี้ย
เชียระวังด้วยนะ
ครับ ผู้หมวดผู้หมวดช่วยจ่าหน่อยนะ
ได้วิ
แต่นี่จ่าก่อนเป็นภาระเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังแม่งบุกมายันถิ่นเลย
ตาย
เป็นรอยตีเหรอวะ
ใช่ใช่กูเป็นจ่า
อ๋อเป็น
สามสิบนัดสี่แม็กสุดท้ายได้อยู่จ้ะไปลุย
ผู้หมวด
ขวาเคลียร์ซ้าย เคลียร์แล้วจ้ะ
ใส่กุญแจมือให้ตัวเองใส่กุญแจมือให้ตัวเองแล้วกูใส่ชุดเป็นหมอได้วะเขาจะได้คิดว่ากูเป็นหมอ
<laughs> เคลียร์แล้วจ้ะไม่ต้องห่วงเรียบร้อย ข้างหน้ามี ข้าศึก
สามตัว
ไม่เห็น
สิบสองนาฬิกาเฮ้ยมีโจรด้วยแม่งร่วมมือกัน
ไม่เห็นนะ เอ้ยเอาอยู่ไหนวะ เอาอยู่นู่นนะ
เฮ้ย ระวังนะ
โอ้ยเหล็กดังเป้งเป้งเลย
โอเคตายหมดห้องนี้เคลียร์เข้ามาได้เลย
ไหน
สิบแปดนัด
จ่าไม่ทำเหี้ยหมวดจัดการ
<laughs> ไป
ว่าไง
ระวังห้องข้างหน้าด้วย
เออที่ห้องยาวไม่เอาไม่ชอบ
ข้างหน้าโถงยาวเดี๋ยวนำเอง เลือด เลือดหมดเหลือเยอะอยู่ ซ้ายเคลียร์ปาจ่าเข้าได้
และ ห้องเนี้ย มีอะไรไหม
เรียบร้อยเราต้องมาเปิดสวิตช์ตรงนี้แหละ ปึ๊บ
ไม่ทำไมเห็นเหมือนคนเลยวะอ๋อคอมไม่เหี้ย
เรียบร้อยจะ ภารกิจวันนี้เราเสร็จสิ้น
เอ้ยกลับได้แล้วใช่ไหม
ใช่ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ปฏิบัติงานได้ดีมากกับปฏิฐานเพื่อยุติภารกิจเย
ทำไม เราเราเจอจะไปเจอ
้
เอ ซี พี แค่ตัวเดียวเองอ่ะ อันนี้คือฐาน
ใช่
เอ ซี พี จริงเมื่อวะเนี่ย
เจ เอส ซี พี แค่ตัวเดียวเดี๋ยวตัดแบ่ง part อันนี้จบ
หลังๆก็เจอเยอะ
part หนึ่งแล้วพี่วีไปเราไปต่อ part สองกันเพื่อน พี่จอมสนไหมจอมสนได้ไหม
เอ้ย
ยังไม่สนตอนนี้แบบอีเวนต์มันเยอะ
โอเคไปกลับสู่ล็อบบี้
จอม
คะแนนสุดท้าย
ไอ้เหี้ยได้จอมมา ได้จอมมาก็ต้องไปเล่น part หนึ่ง
ใช่คะแนนสุดท้าย
ไม่ต้องเล่น part หนึ่งเพราะกูอยู่ part สี่
อืมคะแนนเอ้ยเราได้ร้อยหกคะแนน
ที่นี่เล่นมาก่อน เอ้ยไอ้จอมเล่นมาก่อนไอ้เหี้ยกูงอน
อืมฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปสองคนนี่เอ้ย แย่ละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยกูยิงไปคนเดียวเว้ยอีกคนนึงอ่ะใครใครยิงอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
กูยิง